สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเลสศรีราชาชลบุรีนะเหมือนเดิมครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนพวงมาลัยนะ Toyota Revo นะครับ มีคนถามบ่อยนะว่าจะเปลี่ยนทำไมนะครับ เรื่องของเขาครับเขาชอบ <laughs> พูดตรงๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะเกี่ยวเหล็ก ดูก่อน อันนี้ดีว่ามันโล่งแล้วมันมันจะเกี่ยวง่าย หาที่เกี่ยวเหล็กก่อน นี่ อ่ะเกี่ยวข้างล่างจากข้างซ้ายนะครับมันจะมีตัวล่างให้เกี่ยวเนี่ยแป้นแต่หลุดมาแล้วจากข้างล่างเดี๋ยวเราจะเกี่ยวข้างบนนะ นี่อันนี้หลุดแล้วสองอันอ่ะเดี๋ยวข้างนี้จะให้ดูข้างนี้จะได้เห็น นี่ เดี๋ยวนะขอเล็งก่อนเห็นตรงนี้ไหม เห็นไหม นี่ครับเอาไขควงนี่อย่างนี้แล้วก็ดัน ปั๊บเดี๋ยวนะ ผมมองไม่เห็น นี่อย่างนี้ นี่ หลุดออกมาแล้ว เห็นไหม อ่าสาย airbag สายปลั๊ก airbag เดี๋ยวนะเอาแต่ออกก่อน นี่แต่มันจะมีล็อกอยู่นี่เห็นไหมดึงยังไงก็ไม่ออกเพราะมันติดล็อกอยู่ ดันแล้วก็เขี่ย ส่วนไอไอ airbag เนี่ยอย่างนี้ หลุดแล้ว โอเคนะทีนี้ ผมจะถอดพวงมาลัยนะ เบอร์อะไรวะ เห็นไหม อ่า เบอร์สิบเก้าเหรอหรือเบอร์สิบเจ็ด อ่าเบอร์สิบเก้าครับ ขาล็อกไว้ตบ อืมน็อตหลุดแล้ว พวงมาลัยมันมันเอียงอยู่หน่อยนึง ตอนนี้พวงมาลัยไม่ตรง แต่ผมจะดึงดึงคืนนิดนึงนะ กุญแจรถ นี่นะ นะ พอตรงแล้วเราถอดคอพวงมาลัยมารอไว้ก่อนเลย อืม โอเคนะ นะ ตอนนี้เราถอดพวงมาลัยออกมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวหลอก airbag นะ ผมจะบิดให้ดูก่อนเฉพาะ Toyota ทำได้นะถ้าเป็นมิซูห้ามนะบอกเลยนะ ผมจะบิดให้ดูนะอ้าวโทรศัพท์มามาใกล้ๆนี่ สัญลักษณ์คนท้องนี่ผมชอบเรียกสัญลักษณ์คนท้องดูนะ มันไม่ดับ ดูไฟ engine engine ดับยัง อ่าเนี่ยเนี่ยไฟมันไม่ดับเห็นไหม โอเคนะเอาผมดับกุญแจนะ แล้วดูนะ นี่ Toyota ข้างไหนก็ได้ครับแทงเข้าไปเลย อ่านะ ออนกุญแจนะ อ่าดูไฟรูปคนท้องอีกที ดับไปแล้วเห็นไหมครับใช้ได้นะสายหลอก airbag เห็นไหมครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการใส่ก่อน งี้ พับลงมางี้ พับลงมางี้ ได้ไหมวะ ฮะ อ่ะ เรียบร้อยนะเราก็พันไว้ก่อนเราพันเข้าหากัน อ่ะพันงี้ เสร็จแล้วเราก็ดึงดึงสกอตเทปลงมางี้เพื่อพันไม่ให้มันหลุด นะขึ้นมาแล้วหักคอทีนึง แล้วก็ดึงลงทางนี้ นะ อ่ะ เสร็จแล้ว เรางอสาย เรางอสายลงมานะไม่ต้องไปหักตรงนี้นะหักตรงนี้เดี๋ยวมันจะหักมันแล้วเดี๋ยวเราจะไม่รู้นะนี่เรางอมาอย่างนี้เห็นไหมยอมยอมงอมาอย่างนี้หน่อยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะซุกเข้าไปใต้คอได้อยู่นะ นี่ เราก็พันไว้ให้มันเป็นชิ้นเดียวกัน เห็นไหม โอเค คอ เราใส่ครอบคอบางด้วยนี้ถอดเดี๋ยวผมถอดคอก่อน นี้ มี mark อยู่ เอามาขึ้นข้างบน สาย airbag ล้อมล้อมออกข้างๆแล้วก็สายแต่เข้าข้างในนี้อย่างนี้ นะ นี้ ครับ นี่เห็นไหมมาขึ้นข้างบนอันนี้อาจจะเอียงนิดนึงเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไปวิ่งดูเดี๋ยวก็รู้ นี่เสร็จแล้วชุดเนี้ยเราก็เอาซุกเข้ามาข้างใน นะมันก็จะหลบได้อยู่ในนี้ ปึ๊บ นี่ นะ แล้วก็เอาคอครอบอีกทีหนึ่ง โอเคนะ ชุดสายหลอก airbag ก็จะอยู่ข้างล่างแล้วมันก็จะไม่นี่ละ อ่าเรียบร้อยเอาน็อตขึงไว้นิดนึงก่อนเดี๋ยวจะเอารถไปวิ่ง ผมว่ามันน่าจะเอียงนิดนึง อ่า เดี๋ยวเจ้าพวงมาลัยใส่เข้าไปก่อน น็อตนะไขอันนี้ออกก่อน อันนี้เป็นน็อตเดิมเขาต้องใช้น็อตเขานะแต่ว่าเดี๋ยวเราไขออกก่อนเพราะว่าผมต้องการจะลองรถ นี้พวงมาลัยนะผมถอดน็อตเดิมเขาไอ้น็อตที่เขาติดมาให้ออกก่อนนะเดี๋ยวเราจะเอาน็อตที่มันแถมมาในคอใส่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรถไปลองวิ่งก่อนนะ
อ๋อครับ
ถ้าถ้าเราใส่น็อตยาวมันจะหมุนเยอะขี้เกียจหมุน
อ๋อ
ผมจะใส่น็อตสั้นก่อนผมจะไปวิ่งเนี่ยน็อตสั้นน็อตแถมน็อตแถมมันจะสั้นแค่นี้
โอ้ถ้า ได้ครับโอ้ถ้า
อ่ะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอารถไปลองวิ่งกัน อ่ะดูครับไฟคนท้อง ดับไหมดับแล้ว โอเค ขาออก ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะไปลองดูนะว่าพวงมาลัยมันตรงไหมนะ นะ ไฟเลี้ยวตีปกติ เมื่อกี้ตีแล้วเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวผมจะไปหมุนตรงนู้นเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าตีไม่ตีนะ โอเค ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าพวงมาลัยมันจะตรงหรือไม่ตรงนะเดี๋ยวต้องไปตรงที่รถมันตรงๆก่อน อ่าโอเคนะครับเราเข้าทางตรงแล้ว เอียงขวานิดนึงนะ เอียงไหม เอียงขวานิดนึง อันนี้น่าจะน่าจะไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเกินฟันหนึ่งหรือเปล่านะเดี๋ยวจะไปจอดปรับ ปรับอันนี้ก่อนปรับคอก่อน อ่ะนี่ผมนี่ผมเมื่อกี้เมื่อกี้พวงมาลัยมันเอียงขวาใช่ไหมเนี่ยผมถอดแล้วผมก็หักหักมาข้อหนึ่ง คือสลับมาสลับมาเขี้ยวหนึ่งนะมันเอียงซ้ายแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวลองดูนะว่าวิ่งตรงมันจะเอียงไหมนะ เนี่ยพวงมาลัยมันเอียงอยู่งี้เลยไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหมแต่เนี่ยเนี่ยเราจะเห็นเลยเนี่ยพวงมาลัยมันเอียงอยู่งี้ โอเคครับพวงมาลัยรถวิ่งตรงละ นี่นะ แปลว่ารถมันกิน นิดๆ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวนะครับเดี๋ยวจะดูนะว่าไฟเลี้ยวตีไหมนะ คันนี้ใส่คอบางนะครับใส่เป็นใส่เป็นคอบางปลอกเล็กนะแล้วก็พวงมาลัยก้านยกนะครับอ่ะเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ ดูนะ เดี๋ยวจะสาวพวงมาลัยเลี้ยวขวาเข้าไปนะ อ่ะพวงมาลัยอ่าไฟเลี้ยวตีปกตินะครับ อ่ะเดี๋ยวมีข้างหน้าอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาอีกสองที อ่ะดูนะ ตีไฟเลี้ยวนะ อ่ะโอเคเอาอีกที อ่ะ ตีนะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวจะลองไฟเลี้ยวซ้ายตีไหม โอเค เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวผมขับขึ้นร้านแล้วเดี๋ยวเราไปตั้งเราไปใส่สายใส่อะไรกันเดี๋ยวเราว่ากันต่อ ตอนเนี้ย มันได้ละเราจะไขน็อตน็อตล็อกคอก่อนนะ มีคนชอบแซวนะว่าพี่ลืมไขน็อตบางทีผมไขแต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายดูหรอกว่าผมไขอ่ะ อ่ะ ตอนนี้นะครับใส่ เดินสายสายเรียบร้อยนะสายเดิมหัวมันเล็กผมไปเอาปลั๊กมาเสียบใหม่ให้สายมันขยายเพิ่มแล้วก็ตัวแป้นแต่เนี่ย เขาจะมีสองอันนะอันนี้เป็นปลั๊กที่เราต้องต่ออันนี้จะเป็นสายกาวอันเนี้ย เอาเทปพันไว้หน่อย กันกันอันนี้กับอันนี้มันจะถึงกัน กันมันไปโดนกันแล้วเดี๋ยวมันร้องเดี๋ยวหมุนพวงมาลัยสุดแล้วรถร้องอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างงี้พันไว้อย่างงี้เสร็จแล้วคู่นี้ผมลองแล้วนะไอสังกะสีใส่ไปอ่ะไม่ได้ เพราะแต่รุ่นนี้มันจะเป็นแต่รุ่นตัวใหญ่นะมันจะมีตัวใหญ่ตัวเล็กสังเกตง่ายๆคือตัวใหญ่เนี่ยมันจะครอบอยู่นอก ถ้าตัวเล็กมันจะบุ๋มเข้าไปเลยถ้าเป็นแกะแต่ตัวเล็กก็ต้องใส่สังกะสีนะครับอันนี้ไม่ต้องขาตัวนี้มันโดนเหล็กอยู่แล้ว ใส่เข้ามาครับนะ ฝา แล้วก็น็อต เอาน็อตใส่มาก่อน แทงเข้าไป แล้วก็เอา หกเหลี่ยมครับนะประแจใส่ไปแล้วก็ไข แล้วก็ไข ทีละตัวนะยังไม่ต้องแน่นไขให้น็อตเข้าทุกตัวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไขแน่นเนี้ยเดี๋ยวถ้าน็อตมันปีนอ่ะมันเราก็ต้องมาคลายอีก ตึงแล้วนะ แต่แต่แข็งแข็ง ตึงแล้ว ทีนี้เราจะเร่งแล้วเราจะปรับเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนจากประแจเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นมุมนี้ละ ไขนะ กดลงไปให้ตึงนะครับแล้วก็ไข คือถ้าเราเราพยายามจะไขให้มันเบียดเบียดนะมันเดี๋ยวปากมันจะเสีย อ่าสองแล้วก็แล้วก็ข้ามครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้ อ่า แล้วตัวนี้ เนี่ยพอเราไขแน่นนะไอตัวที่เหลือมันจะเร่งได้อีกเยอะเลย นะ โอเค นี่ ตัวนี้ แล้วก็ข้ามมาตัวนี้ อ่าตัวตรงข้ามครับ ตัวบน อ่า ตัวล่าง สับอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าน็อตจะไขไม่ได้นะคือเราเอาแค่แรงมือเรานะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาที่ตอนถอดถ้าไข แน่นมากถอดไม่ออกอีกแต่ถ้าไขหลวมมากขับขับอยู่หลุดอีก น็อตมันจะค่อยๆคลายออกมานะครับ ส่วนมากเวลาติดเสร็จผมจะแถมประแจเนี่ยให้ลูกค้าไปเลย ให้ลูกค้าไว้ไขนะครับเพราะว่ามีมีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะหลุดออกมาเหมือนกัน โอเคเท่านี้เป็นอันเรียบร้อยครับ เปลี่ยนพวงมาลัยนะครับ Toyota Revo นะอ่ะนี่นะ พวงมาลัย พวงมาลัยก้านยกนะครับคอบาง คอบางปอกเล็กนะดูระยะมือแทบจะเท่าเดิมเลย ระยะเปิดไฟเลี้ยวแทบจะเท่าเดิมเห็นไหมแต่ถ้าเราใส่คอสูงมันก็จะสูงขึ้นมาอย่างนี้มันก็จะสูงไป นะก็จะประมาณนี้